ขออนุญาตแจ้งนะตรงนี้ค่ะลูกค้าขา ซี เอฟ แล้วร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครที่ ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้าฟังให้ดีนะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วให้ทักไลน์ถามเลยดิยังยังทำกันอยู่ไหมเช็คบัตรประชาชน ยังทำกันอยู่ไหมเช็คบัตรประชาชน ทำไมเห็นหลายคนไม่เช็คเลย อ่ะ โตเร็วมากใช่โตเร็วมากหมูน้ำหนัก จะยี่สิบโลแล้วค่ะจะเท่าแม่แล้วจะเท่าแม่แล้วห่างอีกนิดเดียวก็คือจะเท่าแม่แล้วเพิ่งได้สองขวบเอง ต่อไปนะคะหนึ่งจะเปิดให้ลูกค้า ซี เอฟ นะคะลูกค้าขาใครที่จะเอากระเป๋ารอก่อนนะกระเป๋าหมดนะคะกระเป๋าหมดกำลังรอขึ้นผลิตใหม่นะคะ หนึ่งขอเปิดที่ทูบเลยค่ะทูบหนึ่งชุดลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดสิบชิ้นใครรับทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพนะคะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดลูกค้าจะได้ไปสิบชิ้นแบบนี้เลยค่ะเป็นทูบเขียนว่าปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะคะเป็นทูบเขียนว่าปีเสียแม่น้ำหนึ่งลูกค้าได้ไปแล้วลูกค้าอยากจุดขอหวยลาวหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วขอหวยลาวได้เลยอยากได้หวยรัฐบาลไทยหยิบขึ้นมาแล้วขอรัฐบาลไทยได้เลยไม่มีคาถาในการบูชานะคะไม่มีคาถาในการบูชาใครรับทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ลูกค้าบางคนชอบถามเยอะเยอะมากๆเลยยิ่งลูกค้าใหม่เขาไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะลูกค้าใหม่จะถามเยอะมากค่ะแม่ขา เอฟทูบไปอยู่ในกลุ่มได้กี่วันคะ เมื่อวานมีในเฟซทักมาหาค่ะใช่ค่ะหนึ่งขอบอกก่อนว่าร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครที่ทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพแล้วค่ะใครที่ทักไปให้ลูกค้าโอนเงินให้ที่ไม่ใช่บัญชีบริษัทนั่นคือโกงทั้งหมดค่ะนั่นคือมิจฉาชีพทั้งหมดค่ะนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะใครรับทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าย้ำนะคะเลขบัญชีมีบัญชีเดียวบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดลูกค้ากรุณาเช็คเลขบัญชีก่อนโอนด้วยเด้อเช็คเลขบัญชีก่อนโอนด้วยนะคะไม่งั้นลูกค้าจะถูกหลอกนะคะ เอ่อเพิ่งมาไม่ทันเลขรอไปก่อนค่ะรอไปก่อนจะให้อีกทีนึงท้ายไลน์นะคะไม่ใช่ลูกค้ามาถึงปุ๊บไม่ทันลูกค้าจะต้องเอาเลยใจเย็นๆนะคะถ้าลูกค้ารอได้ก็รอนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาก็รอกันเหมือนกันพอหนึ่งให้ไปแล้วแคปไปแล้วลูกค้าเพิ่งเข้ามาถึงจะให้หนึ่งให้แคปเลยลูกค้าต้องรอหนึ่งก่อนนะคะไม่ใช่ว่าลูกค้าจะมาจี้หนึ่งมาเร่งหนึ่งไม่ได้นะคะ ลูกค้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยังไม่ให้ดูค่ะใครรอแนวทางยังไม่ให้ดูนะคะรอก่อนนะคะให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแคปไม่ทันลูกค้าต้องรอหนึ่งปล่อยใหม่นะคะยังไม่ต้องเร่งหนึ่งนะคะไม่ต้องจี้แบบว่ายังไม่ได้ดูเลยค่ะขอหน่อยดูหน่อยดูหน่อย อย่าบอกนะว่า อ่ะ ลูกค้าขาใช่ค่ะเพจปลอมมีเยอะมากเยอะแบบเยอะมากหนูแบบโอ้โหแต่หนูก็ปิดเปิดมาหนูก็ปิดหนูไม่เหนื่อยอยู่แล้วค่ะหนูปิดได้ตลอดอยู่แล้วเพราะหนูไม่ได้เป็นคนปิดเนาะหนูแค่ report ไปให้กับทางตำรวจ กระตุกอีกอะ กระตุกทีนึงหายเป็นพันคนเลย
จ้ะ
เบอร์เลย
Wi-Fi ป่ะ
ใช้เน็ตตัวเองนะ ทำไมอะ Wi-Fi บ้านเรายังไม่ได้ไปจ่ายเหรอ หน้าที่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อถ้าเน็ตตัวเองของพ่อ สามจี เหมือนกัน
เขาแม่เอ แป๊บนึงนะลูกค้าตกใจว่ามันเป็นอะไรเน็ตเป็นอย่างนี้สองครั้งเลย สามครั้งเลยดีกว่า <coughs> อ่ะ เริ่มใหม่เลยนะคะฟังนะคะมาใหม่เพิ่งเข้ามาจะเอาแนวทางขอแนวทางเลยค่ะมาไม่ทันไม่ให้นะคะรอก่อนนะคะรอได้รอนะคะรอไม่ได้กดออกได้เลยค่ะไม่ว่ากันนะคะรอได้รอเพราะให้แคปไปแล้วหนึ่งรอบแต่คุณมาไม่ทันคุณก็ต้องรอนะคะไม่ใช่มาไม่ทันแล้วก็ฉันจะเอาเดี๋ยวนี้จะต้องให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะเพราะคุณไม่ใช่แม่หนึ่งสั่งหนึ่งไม่ได้นะคะสั่งหนึ่งไม่ได้อ่ะ สวัสดีนะคะ หนึ่งหมื่น คนดูนะคะลูกค้าขาใครรอไม่ได้กดออกได้เลยไม่ว่ากันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่มย้ำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนเกิดคำถามนี้เกิดขึ้นเลขที่จะเขียนไปในกล่องนะคะกล่องจะมีกล่องอ่ากล่องพัสดุส่งไปใช่ไหมคะเวลาลูกค้า ซี เอฟ สินค้ามาเลขในกล่อง จะมีตัวเลขสามตัวเลขสามตัวนั้นคือเลขบอกบุญ เลขสามตัวนั้นคือเลขบอกบุญ อย่างเช่นลูกค้าได้รับของไปนะคะ จะมีเลขเขียนอยู่มุมใดมุมหนึ่งของกล่อง ลูกค้าดูได้เลยนะคะ เขาจะเขียนไว้ด้านใน นะคะ ด้านในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เขาจะเขียนตัวเลขสามหลักเอาไว้ เขาจะเขียนตัวเลขแอดมินเนี่ยจะเขียนตัวเลขสามหลักเอาไว้ เลขสามหลักนั้นคือเลขบอกบุญ แนะนำให้ลูกค้าเอาไปตามลาวก่อน เอาไปตามลาวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อที่ รัฐบาลไทยนะคะ เป็นเลขบอกบุญนะหนึ่งเขียนลงให้ลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าก่อนนะคะ เหมือนกันทุกงวดนะคะ เหมือนกันทุกงวดนะ อ่ะลูกค้าขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ใครเจ้าทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบมา คนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี จะมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้า จะมีหวยหุ้นฮานอยลาวรัฐบาล หุ้นฮานอยลาวรัฐบาล หุ้นฮานอยลาวรัฐบาล มีให้ลูกค้าแบบนี้หนึ่งขอเน้นที่ฮานอยลาวและรัฐบาลนะคะ ใครรับทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจะส่งฟรี ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะ โอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่ม ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า ใครทักไปหาลูกค้า นั่นคือมิจฉาชีพ ใคร ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น ใคร ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น
แคปหน้าจอใครแคปแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่ง ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ งวดนี้ขอใส่สีน้ำตาลนะ งวดนี้ขอเป็นสีน้ำตาลนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย คนดูใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ งวดนี้ขอเป็นสีน้ำตาลนะคะ งวดนี้ขอใส่เสื้อสีน้ำตาลนะคะ คนที่คิดไม่ดีกับคนอื่นแล้วก็ทำอะไรกับคนอื่นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งเชื่อในเรื่องของผลกรรมค่ะ ว่าเวรกรรมมีจริงเราทำอะไรกับใครไว้เราจะได้รับกลับมาตลอด อะไรก็ตามที่เราคิดร้ายเราทำไม่ดีอะไรกับใคร เราทำร้ายใครไว้ เราด่าใครไว้เราว่าใครไว้ เราใส่ร้ายป้ายสี เราให้ร้ายกับเขาเราทำอะไรไม่ดีกับเขา เราทำร้ายเขาเราทำ ทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาตัวเราเองหมด ทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาตัวเราเองหมด แต่ตัวหนึ่งเองหนึ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ หนึ่งคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้ว แต่ หนึ่งก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาต้องการที่เขาทำมา แคปแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ขอบอกตรงนี้นะ ถ้าอยู่จริงๆ อยากอยู่จริงๆบ้านเนี้ยไม่อยากไปไหนเลยอะชอบบ้านนี้มากๆอยากอยู่มากๆมึงให้คนถูกหวยงวดเนี้ย นะปะ กูจะเอามึงอยู่เป็นที่เป็นทาง ใช่ไหม ได้ไหม อนุญาตไหม
อยู่ใส่เลย
ฮะ
อย่าให้อยู่ใส่
เป็นอีกแล้ว กระตุกอีกแล้วค่ะ เอากูจะหาที่อยู่ให้ถ้ามึงให้คนถูกหวยงวดเนี้ยให้มึงให้คนมีโชครอบงวดเนี้ย